เอยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดู 10 อันดับรถที่แรงที่สุดใน GTA V Online นั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวมีคันไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม อันดับที่ 10 นะเพื่อนๆก็คือเจ้า Grotti Turismo Classic นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถสปอร์ตคลาสสิกนะครับที่ราคาแค่ 705,000 นั่นเองนะเพื่อนมาพร้อมกับรถ 2 ประตูน้ำหนัก 1,100 กิโลนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับขับหลัง RWD นะมาพร้อมกับเกียร์ 6 speed นั่นเองนะเพื่อน top speed ของเขาเนี่ยเพื่อนๆบ้าคลั่งมากๆนะครับอยู่ที่ 151.50 ไมล์นะครับหรือว่า 243.82 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนเป็นรถที่ค่อนข้างจะขับใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับตั้งแต่มันดั้งเดิมนะพอมันอัพเฮามาเนี่ยข้อเสียของมันก็คือการเบรกหรือก็การเลี้ยวนั่นเองนะเพื่อนทำให้เราอาจจะต้องเผื่อระยะหน่อยสมมุติว่าเรารู้ว่าข้างหน้าเราจะต้องเลี้ยวอย่างเงี้ยเพื่อนๆเราต้องเบรกก่อนที่จะเข้าทางโค้งนะครับถ้าเรากดโค้งเข้าไปเลยเนี่ยรถมันจะไม่เข้าไปเลยนะเพื่อนๆคือรถมันแรงเกินไปมันคุมไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะเพื่อนนะมันก็เลยทำให้เราต้องเผื่อระยะมากกว่าเดิมนั่นเองครับจากเราเคยอาจจะเผื่อแค่แบบเฮ้ยรู้แล้วข้างหน้าจะเลี้ยวปุ๊บเราเบรกตรงนี้ดีกว่าเราอาจจะต้องเบรกเผื่อตรงนั้นอ่ะอีกนิดนึงนะเพื่อนเบรกเผื่อจากไอความคิดของเราอีกนิดนึงนะครับไม่งั้นมันเบรกไม่เข้าเลยนั่นเองนะเพื่อนเพราะว่าเขาเพิ่ม top speed มาเยอะมากๆนะครับแค่อันดับ 10 นี่ก็แรงกว่ารถติด boost ทุกคันในเกมแล้วนั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวไปดูนะครับว่าอีก 9 อันดับเป็นยังไงนั่นเองนะอันดับที่ 9 นะเพื่อนๆก็คือเจ้า Bravado Banshee นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถฟรีนั่นเองนะครับผมหรือว่าใครที่ซื้อเกมมาเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะขายในราคา 105,000นะครับแต่ผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มค่ากับราคาอยู่ดีนั่นเองนะเพื่อนสำหรับเจ้า Dodge Viper คันนี้นะเป็นรถ 2 ประตูนะครับน้ำหนัก 1,200 กิโลนะครับมาพร้อมกับขับหลัง RWD นะแล้วก็เกียร์ 5 speed นะครับ top speed สำหรับรถฟรีนี่คือมันไม่ธรรมดาจริงๆนะเพื่อนอยู่ที่ 152.75 ไมล์นะครับหรือว่า 245.83 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับเลยทำให้เขาเป็นรถฟรีที่น่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ครองอันดับ 9 มานะครับแล้วก็เป็นรถคลาสสปอร์ตด้วยนั่นเองนะเพื่อนก็เลยแนะนำว่าถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับอยากลองไปเอาไปอัพ House Work ก็ลองจัดกันได้เลยนั่นเองนะผมลืมบอกไปนะครับ top 10 ที่ผมพูดถึงนี้รถบางคันเพื่อนๆต้องไปอัพ House Work นะครับหรือถ้าเพื่อนๆเล่นภาค Legacy เพื่อนๆก็จะไม่เห็นความแรงที่แท้จริงของรถพวกนี้นั่นเองนะฮะเป็นรถสปอร์ตอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างจะขับใช้ได้นะเพื่อนๆโดยรวมของรถคันนี้นะเพื่อนๆก็คือกลางๆหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ performance รถต่างๆทุกอย่างนะครับกลางๆหมดเลยนะครับหลักๆเลยมีจุดขายอย่างเดียวก็คือความแรงนั่นเองนะครับที่เหลือคือมันก็พอใช้ได้นะครับกับราคาที่มันโคตรถูกแค่นั้นเองนะครับที่เป็นจุดขายของเขาเลยนะครับแต่ผมบอกเลยว่าแค่นั้นก็คุ้มค่ามากๆแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถฟรีที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดแล้วณเวลานี้นั่นเองนะฮะ อันดับที่ 8 นั้นเพื่อนก็คือ Benefactor Stealing GT ได้เองนั้นเพื่อนเป็นรถคลาสสปอร์ตคลาสสิกนั่นเองครับมาพร้อมกับค่าตัว 975,000 นะครับมาพร้อมกับรถ 2 ประตูน้ำหนัก 1,330 กิโลนั่นเองนะครับมาพร้อมกับขับหลังนะครับ RWD นั่นเองนะครับแล้วก็เกียร์ 5 speed นั่นเองนะครับ top speed เขาบ้าคลั่งมากๆนั้นเพื่อนอยู่ที่ 156.25 ไมล์นะครับหรือว่า 151.46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนเลยทำให้เขาเป็นรถสปอร์ตคลาสสิกที่แรงที่สุดในเกมนั่นเองนะเพื่อนนะบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับต้องไปอัพ How to Work นะครับอัพได้ที่ LS หรือว่าลงจอดรถ100คันสำหรับคนที่มี GD Plus เท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเล่นภาค Enhance เท่านั้นนะไม่งั้นเพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็นความเร็วที่แท้จริงของพวกเขานั่นเองครับใครที่เป็นสายสาวกสปอร์ตคลาสสิกผมบอกเลยว่ายิ้มแน่นอนนั่นเองนะเพื่อนคันนี้เป็นรถที่น่าเก็บโคตรๆนะครับและปัจจุบันก็มีขายในเกมแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าอัพเฮาได้เขาเลยเอากลับมาขายแล้วนั่นเองนะแล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างสวยงามมากๆสำหรับสายสปอร์ตคลาสสิกครับแล้วก็ยังแรงอยู่นั่นเองนั่นเพื่อนก็บอกเลยนะเพื่อนๆก็คือเข้าคอนเซปต์เลยนั่นเองนะครับผมเก่าแต่เก่านั่นเองนะเพื่อนนะสำหรับเจ้า Steering GT นะครับอันดับที่ 7 นั่นเองนะเพื่อนก็คือเจ้า Karin S95 นะครับเป็นรถคลาสสปอร์ตนั่นเองนะฮะมาพร้อมกับค่าตัว 1,995,000 นะครับมาพร้อมกับรถ 2 ประตูน้ำหนัก 1,270 กิโลนั่นเองแล้วเป็นขับหลัง RWD นะครับมาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดนั่นเองนะฮะเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นคนในประเทศไทยอย่างเช่น Toyota GT86 นั่นเองนะเพื่อนนะเป็นรถที่ค่อนข้างหลายๆคนค่อนข้างชื่นชอบมากนะครับแล้วก็มีเฉพาะในภาค Enhanced เท่านั้นนะครับรถคันนี้ถูกวางขายที่ภาค Enhanced หรือว่าใน PS5 เท่านั้นนะครับใครที่เล่นใน PS4 หรือว่าใครที่เล่นภาค Legacy ก็จะไม่ได้สัมผัสความแรงของมันนั่นเองนะแล้วก็เจ้า Karin S95 เนี่ยเพื่อนๆ top speed ของเขานะครับอยู่ที่ 156.50 ไมล์นะครับหรือว่า 251.86 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเลยทำให้เขาเป็นรถที่ค่อนข้างจะแบบไม่เอาอะไรแล้วนะเพื่อนๆนอกจากความแรงนะครับโดยดั้งเดิมของเขาเนี่ยเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับแต่พออัพเฮาเข้าไปเนี่ยรถมันขับไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆคือขับแย่ลงนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือความแรงนะครับเพิ่มมาอย่างมหาศาลจริงๆนะครับถ้าใครได้ลองสัมผัสเนี่ยผมจะบอกเลยว่าแรงตั้งแต่รอบต้นยันรอบปลายเลยนั่นเองนะเพื่อนสำหรับเจ้า Karin S95 นะครับแล้วก็ราคานี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะแล้วก็หน้าตาค่อนข้างจะหล่อเหลาเอาการนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าสปอร์ตคันนี้นั่นเองนะอันดับที่6นะเพื่อนๆก็คือเจ้าชิสุฮากุโชแดกนั่นเองนะเพื่อนแต่ต้องเป็นตัวที่อัพ How to Work นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่แรงที่สุดในเกมณเวลานี้แล้วนั่นเองนะเพื่อนขนาด Mark 2 Mark 1ที่มี boost นะครับก็ยังสู้ไม่ได้นั่นเองนะเข้ามาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ที่นั่งได้2คนนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็มาพร้อมกับน้ำหนักที่270กิโลนะครับเบาโคตรๆนะครับแล้วก็เป็น RWD หรือว่าขับหลังนะครับแล้วมาพร้อมกับเกียร์6 สปีดนั่นเองนะ top speed ของเขานะเพื่อนๆอยู่ที่ 157.50 ไมล์นะครับหรือว่า 253.47 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนเลยทำให้เขาเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่แรงที่สุดในเกมนั่นเองนะเพื่อนนะโอ้โหค่อนข้างจะโหดร้ายมากๆนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่หลายๆคนหรือว่าผมเองใช้ในภารกิจค่อนข้างบ่อยนะครับคือมอเตอร์ไซค์ในเกมนี้เพื่อนๆคือมันจะค่อนข้างจะขับดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายกเว้นฮาคุโชแดกนะฮาคุโชแดกนะมันก็ขับดีเหมือนกันแต่แค่มีข้อเสียตรงที่มันยืด arm ออกมามันทำให้รถมันยาวมากนะครับเลยทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับต้องค่อยๆเบามากๆนะครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะแบบกดคันเร่งค้างแล้วก็แช่เข้าไปในโค้งนะอันนั้นคือต้องแบบไม่มี bot เลยนะเพื่อนๆถึงจะทำได้ถ้ามันมี bot อยู่โอกาสน้อยมากๆที่เพื่อนๆจะรอดไปได้นะครับโอกาสที่เราจะชนแล้วตายนี่คือมีสูงมากนะครับต้องระวังมากๆนะครับในการใช้ในภารกิจนั่นเองนะแต่ถ้าขับเล่นใน free mode ผมบอกเลยว่าใส่ไปให้เต็มเลยเพื่อนๆค่อนข้างจะขับมันมากๆเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ค่อนข้างโคตรซิ่งนั่นเองนะเพื่อนนะค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับอันดับที่5นะเพื่อนได้แก่2คันเลยนั่นเองนะเพื่อนก็คือเจ้า Vigero ZX ตัว Convertible นะครับแล้วก็ Vigero ZX ตัวธรรมดานั่นเองนะเพื่อน ทั้ง 2 คันเป็นรถ class muscle car นะครับนั่นเองนั้นเพื่อนนะมาพร้อมกับค่าตัวที่ 2,295,000นะครับแต่สำหรับ v g e r o ZX ธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆราคาอยู่ที่ 1,947,000 นั่นเองนะเพื่อนนะแต่โดยรวมนั้นเพื่อนคือทั้ง 2 คันนะครับโดยรวมคือเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีการต่างในเรื่องของพวกน้ำหนักหรือว่าการขับขี่เล็กน้อยคือน้อยมากๆนั่นเองนะเพื่อนอีกคันนึงเป็นรถแบบเปิดประทุนแล้วก็อีกคันนึงเป็นแค่หลังคาแข็งนะครับแล้วก็ทั้ง2คันนะเพื่อนๆเป็นรถ 2 ประตูนะครับน้ำหนัก 1,890 กิโลสำหรับตัว Convertible นะครับแล้วก็ธรรมดาเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 1,760 กิโลนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับขับหลังหรือ RWD ทั้งคู่นั่นเองนะแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ 6 speed ทั้งคู่เลยนั่นเองนะเพื่อน top speed ของพวกเขาเนี่ยเท่ากันเลยนะเพื่อนๆอยู่ที่ 158 ไมล์นะครับหรือว่า 254.28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเลยทำให้เขาเป็น muscle car ที่เกือบจะแรงที่สุดในเกมแล้วนั่นเองนะเพื่อนเป็นรองแค่คันเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่บอกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันดีกว่าเพื่อนๆแล้วก็ทั้งสองคันนะเพื่อนๆโดยรวมนะครับเป็นรถที่ขับแบบกลางๆนั่นเองนะเพื่อนออกไปทางค่อนข้างแย่นะครับในทางการเลี้ยวหรือ performance ของตัวรถโดยแท้ๆนะครับหลักๆจุดขายของเขานะครับมีแค่หน้าตาแล้วก็ความแรงเป็นจุดขายนะครับเพราะว่าโอ้โห muscle car นี่ในเกมนี่คือทำมาได้โดยรวมคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโดยเฉพาะไอ้2คันนี้นะครับคือทำมาโดยรวมแบบคือจะเอาแต่ความแรงแล้วก็ความเท่ล้วนๆนั่นเองนะใครที่เป็นสายสาวก muscle car ผมแนะนำว่าให้จัดกันไปได้เลยนั่นเองนะเพื่อนมันก็แย่แต่มันไม่ได้ถึงขั้นแย่มากนะครับผมแค่ประมาณนั้นเองนะฮะแต่คือแบบโดยรวมคือมันแรงมากนั่นเองนะครับเลยเป็นแบบเหมือนลบจุดบกพร่องตรงนั้นไปอะแต่มันก็ไม่ได้ลบมากนะครับเพราะเวลาเราเลี้ยวทีก็คือต้องเบรกมากๆเลยนะครับก็คือแบบถ้ารถจะต้องหยุดนิ่งเลยครับไม่งั้นเลี้ยวถ้าไม่ไปเลยนั่นเองนะสำหรับเจ้า v g e r o ZX ธรรมดาแล้วก็ v g e r o ZX ตัว Convertible นั่นเองนะครับอันดับที่ 4 นั่นเองนั้นเพื่อนก็คือเจ้า Ubermacht Neo B นั่นเองนั้นเพื่อนนะเป็น BMW i8 เป็นรถคลาสสปอร์ตนะครับเป็นรถที่เป็นขวัญใจวัยรุ่น GTA V ออนไลน์อย่างผมเลยก็ว่าได้นั่นเองนะเพื่อนเพราะว่ามันขับดีโคตรๆนั่นเองนะครับมาพร้อมกับรถ 2 ประตูน้ำหนัก 1,555 กิโลนั่นเองนะมาพร้อมกับขับ 4 หรือ AWD นะครับแล้วก็เกียร์ 6 speed นั่นเองนะแล้วก็ top speed ของเขาเนี่ยเพื่อนๆเริ่มบ้าคลั่งมากๆนะครับอยู่ที่ 159.50 ไมล์นะครับหรือว่า 256.69 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนั้นเพื่อนเป็นรถที่ค่อนข้างขับดีมากนะครับโดยรวมๆคือขับดีมากตั้งแต่เวอร์ชันธรรมดายัน Up House Work นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างขับดีโคตรๆแล้วก็มาพร้อมกับความแรงที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนั่นเองนะเลยรู้สึกว่านี่คือรถที่คุ้มค่าที่สุดถ้าเทียบกับรถ 10 อันดับที่แบบว่าแรงที่สุดในเกมนะผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันที่เพื่อนๆผมแนะนำให้ไปซื้อมากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะคุมง่าย balance มากแล้วก็มีความแรงในตัวนั่นเองนะครับเลยทำให้เขาค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆในบรรดารถที่ผมแนะนำนั่นเองนะฮะแล้วก็เขามาพร้อมกับค่าตัวที่ 1,880,000นั่นเองนะครับสำหรับราคานี้ก็อาจจะแบบไม่ได้แพงเกินไปนะครับแต่พอ up house แล้วเนี่ยราคาเขาอยู่เกือบๆ4ล้านเลยนะผมบอกเลยว่าก็ต้องคิดพิจารณานิดนึงนั่นเองนะ อันดับที่ 3นะเพื่อนๆก็คือเจ้า d c a c Tempa GT นั่นเองครับมาพร้อมกับค่าตัวที่ 1,311,000 ครับเป็น muscle car ที่แรงที่สุดในเกมนั่นเองนะเพื่อนมาพร้อมกับรถ 2 ประตูน้ำหนัก 1,890 กิโลนั่นเองนะแล้วก็เป็น RWD หรือว่ารถขับหลังนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์แค่ 3 speed นั่นเองนะครับแต่รถของเขานะเพื่อนๆทำ top speed ไปถึง 166 ไมล์นะครับหรือว่า 167.15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เขาเป็นรถที่โคตรแรงนั่นเองนะครับแต่ว่าผมบอกเลยนะอย่าได้เจอเนินนะครับนึกว่าอาการผีเข้านะผมบอกเลยนะคันนี้นะเป็น muscle car โดยเหมือนแท้ๆเลยนั่นเองนะเพื่อนคือแบบว่ารถแบบออกแนว muscle car จ๋าๆเลยนั่นเองนะรถก็ performance เนี่ยคือไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่าเป็น muscle car นะแต่โดยรวมคือมีความแรงเป็นจุดขายนะครับแล้วก็ความเท่ของหน้าตาของรถอะไรแบบนี้นั่นเองนะเพื่อนใครที่เป็นสาย muscle car ผมแนะนำคันนี้เลยนั่นเองนะครับเป็นรถที่แรงสุด muscle car ณเวลานี้แล้วนั่นเองนะแล้วก็ค่าตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าสูสีกับเจ้า Vigero มากๆนั่นเองนะครับสำหรับราคาแล้วก็ความคุ้มค่าต่างๆนะครับใกล้เคียงกับเจ้า Vigero ZX นะครับแต่พวก Vigero ZX เนี่ยมันจะแพงกว่าหน่อยนั่นเองนะเพื่อนนะผมก็เลยคิดว่าไอ Tempra ก็น่าซื้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อเสียคือน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับเลยทำให้บางทีเราเลี้ยวแรงมากๆเนี่ยท้ายมันจะปัดได้นั่นเองนะครับก็เลยโดยรวมอ่ะเป็นรถแบบ muscle car โดยแท้ๆเลยคือมันขับไม่ได้ดีมากนะครับโดยรวมนะหลักๆมีแค่แรงม้าแล้วก็ความแรงเป็นจุดขายเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้า Tempra GT นั่นเองนะอันดับที่2นะเพื่อนๆก็คือเจ้า Grotti Stinger TT นั่นเองครับมาพร้อมกับค่าตัว 2,380,000นั่นเองนะครับเป็นรถคลาสสปอร์ตนั่นเองนะและคันนี้นะเพื่อนๆเป็นรถ 2 ประตูนะครับน้ำหนัก 1,570 กิโลนั่นเองมาพร้อมกับขับหลังนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ 8 speed นะครับแน่นอนเพื่อนๆเกียร์ 8 speed แบบนี้ก็คือเป็นรถไหลปลายนั่นเองครับมาพร้อมกับ top speed ที่ 168.50 ไมล์นะครับหรือว่า 271.17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนๆคือแบบว่ากว่าจะ top speed ของเขาได้คือใช้ระยะทางไกลมากๆนั่นเองนะเพื่อนนะผมบอกเลยว่ารอบต้นๆเนี่ยอาจจะโดน top 10เนี่ยกินไปก่อนนะครับแต่ผมบอกรอบปลายเนี่ยคือโอ้โหโคตรแรงนั่นเองนะครับเป็นรถไหลปลายมากๆนะครับต้องใช้ความอดทนพอสมควร character ของรถนะเพื่อนโดยรวมนะครับเป็นรถที่ขับแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับรถออกแนวค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับโดยรวมจุดขายของเขาอยู่มีอยู่ 3 แบบนั่นเองครับก็คือ 1 เลยคือความแรงแน่นอนนะครับกับ 2 คือหน้าตาของเขาที่ค่อนข้างถูกใจหลายๆคนเพราะเป็นเฟอร์รารี่นั่นเองนะครับอันดับที่ 3 ที่เป็นจุดขายของเขาก็คือพวก Imani Tech ต่างๆนั้นเพื่อนอย่างพวก Missile Lock On Jammer นะครับแล้วก็มี Armor Plating นั่นเองนะสามารถไปแต่งได้ที่เอเจนซี่เลยนั่นเองนะเพื่อนผมบอกเลยว่าคันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับการสายใช้งานนั่นเองนะและแถมมีความแรงด้วยนั่นเองนะครับแต่รถอาจจะคุมยากไปสักนิดนึงถ้าเทียบกับน้ำหนักนะน้ำหนักเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากแต่ค่อนข้างจะลำบากไปนิดนึงในการขับขี่ถ้าขับในเมืองนะครับแต่ถ้าขับรอบนอกผมบอกเลยว่าง่ายมากๆนั่นเองนะเพราะว่ารถมันใช้พื้นที่พอสมควรนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Ferrari Roma หรือว่าเจ้า Stinger TT นั่นเองนะอันดับที่ 1 นั่นเองนะเพื่อนรถที่แรงที่สุดในเกมเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก Bravado Banshee GTS นั่นเองนะเพื่อนแรงตั้งแต่ตอนธรรมดายันเอา Special Work ก็ยังแรงที่สุดในเกมอยู่ดีนั้นเพื่อนมาพร้อมกับค่าตัวที่ 1,989,500 นั่นเองนะครับเป็นรถคลาสสปอร์ตนะครับผมบอกเลยว่าราคานี่คือไม่สมควรตั้งราคานี้ควรจะแพงกว่านี้เพราะมันแรงเกินไปนั่นเองนะมาพร้อมกับรถ 2 ประตูน้ำหนัก 1,550 กิโลแล้วก็เป็นขับหลัง RWD นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ 6 speed นั่นเองนะครับแล้วก็ top speed ของเขานะเพื่อนๆเป็นรองแค่พวกเครื่องบินรบเท่านั้นเองนะเพื่อนคือ top speed ของเขาบ้าคลั่งมากๆอยู่ที่ 172.50 ไมล์นะครับหรือว่า 77.61 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเลยทำให้เขาเป็นรถที่แรงที่สุดในเกมครับรถ boost คันไหนหรืออะไรก็ตามตามเขาไม่ทันทั้งนั้นนั่นเองนะเพื่อนนะคือโคตรแรงนะครับแบบที่สุดในเกมแล้วเพื่อนๆจนกว่าแบบจะมีรถคันไหนก็ตามที่จะมาโค่นเขาได้ในอนาคตนั่นเองนะครับนี่ก็เลยเป็นรถที่แรงที่สุดในเกมนะครับผม10อันดับที่ผมจัดนี้ไม่นับรวมพวกรถยกล้ออะไรแบบนี้นะเพื่อนนะไม่เอานะครับผมพวกมอเตอร์ไซค์ยกล้ออะไรเงี้ยอันนี้ผมจะแยกไว้ part อื่นแล้วกันถ้าสำหรับมอเตอร์ไซค์ยกล้อนะแต่นี่คือโดยรวมเลยนะครับนี่คือรถที่แรงที่สุดในเกมโดยรวมแล้วนะครับสำหรับยานพาหนะที่เรียกว่ารถนะครับเราจะไม่นับรวมพวกเครื่องบินอย่างพวกไรจูไฮดราหรือเลเซอร์ลงไปนะครับอันนั้นมันคือส่วนของเครื่องบินนะครับอันนี้คือรถเท่านั้นเองนะเพื่อนนี่คือ10อันดับที่แม่งไม่มีรถติด boost เลยเพื่อนๆเพราะว่ารถพวกนี้แม่งแรงกว่ารถติด boost ทุกคันนั่นเองนะเพื่อนนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นั่นเองนะเพื่อนนะใครที่ชื่นชอบนะเพื่อนๆนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างว่าเพื่อนๆชอบคันไหนครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย